ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีค้นหาหนุ่มหล่อระดับประเทศนะคะกับเวที Mister Landscape Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ที่งานนี้นะคะ คุณนะโม วงษ์วเรศเจ้าของลิขสิทธิ์จากจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สามารถคว้ารางวัล MD ยอดเยี่ยม MD Professional มาครอบครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี โดยหนุ่มหล่อตัวแทนจากจังหวัดตากนะคะหนุ่มดอยสุทธินันท์ยังสามารถคว้ารางวัลพิเศษนะคะ Mister Ambassador มาให้ MD ได้ชื่นใจกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ อ่ารางวัล MD ยอดเยี่ยมนะครับที่ผมได้รับคือ อ่าผมก็ทำเต็มที่ทำเต็มความสามารถแล้วแล้วก็ได้ตัวแทนของจังหวัดมาก็ดีใจนะครับผมแล้วก็ คัดเลือกตัวแทนอุตรดิตถ์กับตากมาให้ ดีที่สุดครับเพื่อ จะจะได้ให้น้องไปได้พัฒนาต่อแล้วก็มาประกวดบนเวทีนี้ครับผมคิดว่าสำหรับตัวผมคือจริงๆตัวผมแล้วชอบชอบเรื่องการประกวดแล้วเราก็ทำเต็มที่ที่สุดทำด้วยด้วยใจรักเราไม่ได้หวังผล ที่ว่าจะได้ตอบแทนตอบรับหรืออะไรขนาดนี้แต่ว่า มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ที่ได้ขนาดนี้ครับ
ก็เป็นรางวัล Ambassador ครับ ก็ได้มาหนึ่งรางวัล แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับผม ประกวดเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบโล่งใจเลยนะครับ แบบเรา เตรียมพร้อมเราแบบฝึกฝนอะไรมามาตลอดหลายเดือนเลยนะครับ ก็รู้สึก โล่งใจแล้วก็ ดีใจด้วยครับผม
ครับผมก็เต็มที่แล้วครับผมพยายามสุดความสามารถครับผมได้แค่นี้ก็ไม่เสียใจครับดีใจที่ได้เจอทุกคนครับสำหรับตัวผมผมไม่มองว่าตัวเองพลาดนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับอ่าผมอยากฝากน้องๆสองคนแล้วกันนะครับตัวแทนของจังหวัดอุตรดิตถ์และกับตากนะครับ ว่า ถ้าเกิดมี โอกาสได้ทำงานในวงการหรือว่าอะไรก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับทั้งสองคนเลยครับ <chuckles> ครับผม
ยังไงแฟนๆ นะคะก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของทั้งสองหนุ่มหล่อกันนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานในวงการบันเทิงมาให้ได้ชมกันอีกด้วย ส่วนจะเป็นผลงานอะไรนั้นนะคะเราก็เมื่อไหร่ต้องคอยติดตามกันให้ดีเลยล่ะค่ะ